ทุกอย่างคลี่คลายมีโชคพ้นเคราะห์ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือปัญหาเข้ามาเยอะแต่ช่วงเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วราศีสิงห์ติดอันดับราศีที่จะมีโชคเข้ามาใครเน้นลงทุนทำอะไรเสี่ยงๆดวงดาวโชคลาภผลตอบแทนแบบรัวๆการงานดูเหมือนจะได้รับความคืบหน้าน้อยกว่าที่คาดการไว้จำเป็นต้องเร่งสปีดให้เร็วขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เพื่อจะได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าเดิมและยังเป็นการกู้ภาพลักษณ์กลับคืนมาอีกด้วยข้อมูลบางอย่างจะสร้างความสับสนจึงควรต้องฟังหูไว้หูการถกเถียงหรือการมีปากเสียงเกิดขึ้นได้ง่ายโดยเฉพาะเมื่อมีอารมณ์นำหน้าเหตุและผลระวังข้อผูกมัดอันเกิดจากการทำสัญญาข้อตกลงที่ไม่รอบคอบความบกพร่องหรือความผิดพลาดบางอย่างแม้จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจแต่จะทำให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบในลักษณะของลูกโซ่ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกผู้ใหญ่เรียกไปตำหนิการประสานงานต่างๆยังทำได้ไม่ดีพอต้องขอแรงเพื่อนเก่าให้ช่วยหลายๆเรื่องบางท่านอาจจะมีงานที่ได้รับมอบหมายเป็นการเฉพาะกิจที่ต้องซุ่มทำการที่ได้ปลดล็อกทางความคิดบางอย่างทิ้งไปจะทำให้สิ่งต่างๆที่ต้องดำเนินการนั้นดูง่ายขึ้นกว่าที่เป็นการเงิน การเงินมีรายได้จากหลายแหล่งสภาพคล่องดีแต่จะถูกคนใกล้ชิดหยิบยืมมีเรื่องให้ต้องสิ้นเปลืองเงินทองโดยใช่เหตุได้ของคุณภาพแต่ไม่ตรงปกตรงตามที่โฆษณาไว้สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้เปิดรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะการทำนายดวงชะตาเป็นเพียงการทำนายดวงภาพรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงจงรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงแนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เป็นคนตรงไปตรงมามีความกล้าหาญและความเป็นผู้นำพูดจริงทำจริงออกจะดูผงผางอยู่สักหน่อยแต่ความตรงไปตรงมานี้ทำให้ผู้คนทั่วไปมีความรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มองดูง่ายๆไม่มีลับลมคมในมีอะไรก็แสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนชอบก็บอกว่าชอบเกลียดก็บอกว่าเกลียดชาวราศีสิงห์นั้นชอบพูดตรงๆจนบางครั้งคนฟังดูไม่เข้าหูแต่ก็ตรงกับจิตใจที่ซื่อตรงของเขา ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบใคร ทำอะไรก็มุ่งมั่นปรารถนาทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จมุมานะเพียรพยายามบุกบั่นเอาจริงเอาจัง ให้บรรลุเป้าหมายจนได้ในที่สุด นิสัยของชาวราศีสิงห์คือรักพวกพ้องเป็นที่สุด เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเพื่อนฝูง หรือใครๆที่ตนรู้จักมักคุ้นรวมถึงญาติมิตร ใครมาแตะต้องไปในทำนองไม่ดีไม่งาม ชาวราศีสิงห์นี้จะปกป้องจนถึงที่สุด แต่ข้อเสียคือมักมีนิสัยดื้อรั้น ไม่ยอมฟังใครง่ายๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ดวงการงาน งานมีความมั่นคง พักนี้จะงานเข้ามาเยอะแต่กลับทำได้ไม่ค่อยลื่นไหลจนรู้สึกกดดัน ใช้วิธีจัดลำดับงานแล้วทำไปทีละชิ้น งานจะผ่านได้สำเร็จถ้ายังไม่ทันอีกให้หาทีมงานมาช่วย ช่วงนี้ถ้าใครหาคนเพิ่มจะได้คนที่ตั้งใจทำงานดี แต่อาจต้องฝึกฝนเรียนรู้ก่อน คนฝึกงานหรือตำแหน่งระดับต้นๆจะได้บรรลุหรือบรรจุ ได้เลื่อนขั้น คนหางานจะได้เริ่มงาน คนอยากทำกิจการส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้เริ่ม แต่แนะนำให้เริ่มจากระดับเล็กๆ ค่อยพัฒนาไปถึงระดับที่เติบโต ไม่ควรก้าวเกินที่ตัวเองตั้งไว้ เพราะจะทำให้สะดุดได้ ส่วนดวงการเงินช่วงนี้เงินเข้ามั่นคงรายได้ดี เพราะมีงานที่มั่นคงอาจได้เงินพิเศษจากจุดที่ไม่คาดคิด ได้เงินหรือผลตอบแทนจากการเข้าไปจัดการเรื่องผลประโยชน์ของตนของผู้อื่น การทำสัญญาอย่างรัดกุมการฟ้องร้องคดีความ การจะทำอะไรควรรอบคอบเสมอ ถ้ามีการตัดสินใจเป็นไปอย่างยุติธรรม ด้านกระแสการเงินจะเข้าเร็วออกเร็ว เป็นช่วงเหมาะที่จะจัดกระบวนการ โดยเฉพาะวางแผนการเงินที่ฉลาด จะทำให้มั่นคงและงอกเงยขึ้น ส่วนดวงความรัก คนโสดจะพบรักเพราะการเดินทางหรืองานที่ทำอยู่ ถ้าเจอคนถูกใจใจตรงกันก็ลุยกันไปยาวๆ แต่ถ้ามีคนมาชอบแต่เราไม่รู้สึกชอบควรบอกเขาไปตรงๆจะได้ไม่มีปัญหาตามมา ช่วงนี้ให้ใจเย็นระวังคำพูดพูดผิดชีวิตเปลี่ยน คนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อาจมีเรื่องขัดใจ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใจล่มๆให้อภัยกันไวๆควรระวังการทำอะไรใจเร็วด่วนเพราะจะทำให้ ขัดแย้งกับคนรักได้ถ้าถูกก็แล้วไปแต่ถ้าผิดจะถูกงอนและแก้ยากการสื่อสารเป็นเหตุต้องระวังคำพูดให้มากถ้าคู่ทำอะไรดีๆให้เราเราก็ควรจะตอบแทนเขาคืนไม่งั้นอาจจะเกิดสภาวะน้อยใจขึ้นได้ ดวงสุขภาพนะคะดวงสุขภาพของชาวราศีสิงห์มันทำใจให้เบิกบาน ความเบื่อหน่ายหมดไฟทำให้เบื่ออาหารนอนไม่หลับทำกิจกรรมท่องเที่ยวฟื้นฟูจิตใจธรรมะก็ช่วยได้นะคะ ข้อควรระวัง การไว้วางใจผู้อื่นมากเกินไปอาจจะนำไปสู่เหตุเพศภัย และนำเหตุเพศภัยนั้นกลับมาสู่ตนเองได้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานที่สำคัญสำคัญ อันไหนสำคัญแนะนำให้ลงมือทำเองจะดีที่สุดค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงเสริมดวงชะตาด้านมิตรภาพและการสนับสนุนช่วยเหลือ แนะนำให้ท่านใช้ดอกกุหลาบสีแดงหกดอกตกแต่งห้องทำงานหรือห้องนอน จะช่วยหนุนนำในเรื่องของ การช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิตคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะที่ยังคงเจอวิกฤตในชีวิตก็ขอให้มีปาฏิหาริย์พบแสงสว่าง มีงานชิ้นใหญ่ๆติดต่อท่านเข้ามานะคะสามารถสร้างเงินสร้างทองไปปลดหนี้ปลดสินได้ หากใครที่หวังในโชคลาภก็ขอให้ท่านได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโต จะได้สร้างความมั่นคงในชีวิตขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีสองห้าหกเจ็ดและตลอดไป ท่านไหนประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้งก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ